สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ อยู่ครับ X เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับ บุญถึงครับ อือพลัง หก ยู แซด ครับ ของเขาดีจริงครับ หก ยู แซด โอ้ โลครับ มีแต่คันหล่อๆเว้ย โอ้ น้ำมันขาดนะครับ โอ้อันตรายเด้ เอาแล้วครับ ลื่นไปแล้ว โอ้ เรียบร้อย ลื่นไปแล้วครับ โอ้ ลื่นลื่นลื่น โอ้ หกยูเสียบของแท้ โอ้ ฟูโซครับ อูแสนสุข รถหล่อเมืองสุรินทร์โอ้รถหล่อเมืองศรีเกษเนี่ย เออลื่น งานนี้ผู้สนับสนุนหลัก โอ้ใหญ่ครับ สามสี่เจ้าครับมีเสื้อแจกให้ด้วย นะ เอ็ม ยู เออ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ยอดยอด อืม นี่ โอ้ เริ่มลื่นแล้ว รถเริ่มเยอะ ขอบคุณเท่าแก่ครับเท่าแก่ใจน้ำฝนขับดูครับ ลองดูครับ อ่ะ อ่ะขอบคุณเสียประจักษ์ครับนี่เจ้าของรถ
ขออนุญาต <laughs> จะวิ่งสายหัวบอก
ถามเพิ่นตัวว่าเป็นเจ้าของรถ
มันปรับไม่ได้เลยเหรอ เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โอ้
ซ้ายขวา
โกยไปใส่เหรอ โกยไปใส่โกยใส่ไปใส่
แล้วจะโกยแล้วย้อนละ อ่ะเดี๋ยวจะขับรถให้
อีหน่อยๆนี่มันบ่ธรรมดาเด้อีหน่อยๆมันสิดีเด้เห็นรถแมคโครบ่ได้เด้ บ่
บ่แม่นมักจกบ่
สงสัยมักโจกว่าเห็นแมคโครบ่ได้เนี่ย เขาจกบ่
<laughs>
ไม่สิดีแท้บุ
รถแก่น้อยครับ นี่ โอ้ จนรถมีขั้นที่สามลง ปูนมาครับ โอ้ อ่ะ เริ่มแล้วครับเริ่มอยากได้รุ่นสิบเอ็ดแล้วดิ อืม นี่ครับ ซอผลอยากลองดูครับ ขอให้ครับ ขอบคุณเสียประจักษ์ครับที่ให้ขับรถเด้อ เสียประจักษ์รัตนบุรีครับ เนี่ยครับเท่าแก่เจ้าของรถ อืมอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ อืม
เพราะ ทำคันนั้นเหมือนว่ามันมันค่อยๆแบบมันค่อยยืดสปริงไปแต่นี่คือมันมันเหมือนมันเร็วมาก่อนเลยแต่ทีนี้มันคือจับจังหวะในการจับได้ครับ ได้เพียงแต่เร่งก็เลย ก็เลยต้องต้อง ต้องเร่งไว้ก่อน
นะคนพูดก่อนเอาเป็นว่าสอง
ไปเลยไปเลยเอาไปเลย เอาไปคุยคนเมืองเลย
นี่ครับ
อันนี้เขาเกเขาเกเขาสั่งมา
โอเค
บอกว่ามันจมไหนอยู่ฝั่งนี้
เอาเดี๋ยวไปโกยที่นู่นครับ เจอกันคลิปหน้าครับ